สวัสดีครับ ชื่อนิวภากรครับ เป็นผู้จัดการทีมสโมสรศรีสะเกษซิตี้ครับ เริ่มตั้งแต่ได้เตะฟุตซอลกับพวกในในในจังหวัดนี่นะครับ แล้วก็ได้เป็นนักกีฬาฟุตซอลศรีสะเกษนะครับ แล้วก็ได้ขึ้นไปเล่นกีฬาแห่งชาติ เล่นเอ่อเล่นลีก อะไรเงี้ยครับ มีมีคนชวนมาทำมาทำฟุตบอลนะครับ เราเคยดูบอลตั้งแต่เด็กทีมในในศรีสะเกษเงี้ยมันก็จะมีศรีสะเกษ เอฟ ซี ศรีสะเกษยูไนเต็ดเราก็ดูมาตั้งแต่เด็กเพราะว่าพ่อเราก็เป็นผู้จัดการทีมครับ ก็ประจวบเหมาะที่ว่า มีทีมงานจากศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับ เป็นทีมงานสตาฟเก่า เป็นโค้ชเก่าเงี้ยเขาสนใจที่จะมาทำก็เลยมาชวนให้ผมมามามาทำทีมครับ เพื่อให้เด็กมีโอกาสได้เล่น สร้างโอกาสให้เด็กอะครับ ตอนนี้ก็คืออยากพัฒนาบุคคลที่เรามีอยู่ในจังหวัดนะครับ ให้ได้พัฒนาไปอีกระดับหนึ่ง เราก็ไม่ได้หวังอะไรที่มันเกินตัว แต่ว่าเราทำไปทีละ step อย่างนี้ดีกว่า ทุกอย่างมันต้องใช้เวลาครับ มันมันมันไม่ใช่แบบวันสองวันแล้วมันจะเสร็จ หรือว่ามันจะประสบความสำเร็จเลยก็ไม่ใช่ครับ อนาคตก็ก็อยากให้คนที่มีประสบการณ์ในการเล่นฟุตฟุตบอลลีก หรือว่าเลือดเนื้อเชื้อไขศรีสะเกษกลับมาเล่นบ้านเกิด มันก็เป็นความตั้งใจของของของคนที่นี่อยู่แล้ว ไม่ได้หมายความว่าสิบเอ็ด คนจะมีคนศรีสะเกษทั้ง สิบเอ็ด คนก็ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น หมายถึงว่าสักวันหนึ่งเรามีโอกาสขึ้นไปเล่นลีกสูงสุดอย่างเงี้ยครับ ก็เด็กศรีสะเกษลงไปสัก ห้าหก คนก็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 ทำให้เราภูมิใจแล้วครับ ผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับว่าทีมงานบริหารหรือว่านอกเรื่องนอกสนามอ่ะมันจะเป็นส่วนส่วนหนึ่งที่ทำให้ทีมอ่ะไปต่อได้ ผมคิดว่าเวลามันมันจะเป็นคำตอบเองแหละ แต่ตอนนี้คือขอแค่เราได้เริ่มอะครับ แต่ว่าเป้าหมายคือไทยลีกแน่นอน มันเป็นเป้าหมายของทุกทีมอยู่แล้วครับ ถ้าเราไม่มีเป้าหมายไม่รู้จะมีทีมไปทำไม แต่ว่าเป้าหมายหลักๆก็คือต้องไปไทยลีกให้ได้ ภายใน ผมไม่อยากกดดันนะ แต่แบบ สัก หกปีไหม มันมีอยู่แล้วครับเรื่องนอกสนามที่เราจะโดนบีบโดนกดดันโดนว่าโดนด่ามันเป็นเรื่องธรรมดาของฟุตบอลอยู่แล้วครับแต่ว่าเราเริ่มก้าวน้อยๆแต่ว่าเราอยากก้าวนานๆ ก็คือศรีสะเกษซิตี้ก็คือมันก็เหมือนเป็นทีมศรีสะเกษเลยแหละคือคำว่าซิตี้คือมันมันรวมทุกอย่างแล้วครับ Welcome to the City นี่คือแบบเป็นคำที่เป็นศรีสะเกษจริงแบบเหมือนเหมือนเราเล่นในบ้านเงี้ยทีมเยือนต้องมาเยือนสนามแห่งเนี้ยในอนาคตสมมุติถ้าเราได้เล่นจริงๆแล้วผมว่ามัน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 จะเป็นมนต์ขลังในอนาคตเลยครับ